เอา185จ้า
หือ
เอา185จ้า
หือ
ตัวเดียว
ฮะ
185
185ตัวเดียวฝันได้ตั้งงวดที่แล้วงวดนั้นมันออกงวดนี้มันต้องออกงวดนี้มันต้องออกงวดนี้มันต้องออก
หนึ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลาบก้อย
มาหาเจ๊แดงครับมื้อนี้
ลาบก้อย
คนเดิมนั่น
ฮะ
นั่นเด้อ
คนละคนคนละคน
คนละคน
เป็นไงก็หันก็ว่าถือกันก็65ซื้อแล้วซื้ออีก
ซื้อแล้วซื้ออีกเป็นหยังเอาแตล่างเนาะบนเปล่า
แน่
อ่ะ
ซื้อได้ยังไงซื้อคนนั้น
เอากับว่ามันออกบนแล้วเนาะล่างกันเลยเอาแตล่างตัวคิดว่ามันสิแม่น
คนนั้นคือ ว่าเสียนสื่อ
เสียนซื้ออยู่ก็ย้อนเสียนตัวไปลงล่าง
65
จ้า
อ่านขาดโพด
อ่านผิด
นำทั้ง65ล่างอย่างเดียว
จ้า
ว่ามันออกแล้ว
6556
นำแล้วนำอีกก็ดี
จ้า
แต่เสียดายแท้ เอาสมหมูสมหมูให้คือเก่าบ่นี่
เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ
เฮ็ดส้มนะบ่
กำลัง ทรงคือเก่าล่ะค่ะ กำลังใส่ถุงมือขันอยู่เนี่ย
บ่
ใส่ถุงมือแล้วโอ้ว่ามันสิไปอั่นให้น้ำเกลือ
จ้า ขันแบบเก่าติ
ว่ามันสิไปให้น้ำเกลือคนป่วย
บ่สิขันสม สิไปขาย
ส่ง
มันบ่เออ
ตลาด
พี่น้อง FC มันโทรสั่งได้บ่นี่
เออ
ได้จ้า
เนี่ยเฮ็ดจังได๋เขาจะได้
เอาก็ได้กับโทรสั่งกับ 0899450473จ้าจ้ะ
ส่งทั่วประเทศเด้
จ้าส่งทั่วจ้ะ
เปรี้ยวโค
ห่อละจักบาทสมหัวนี่
ห่อละ 20 3 ห่อค่ะ
ห่อละซ้ำไหนห่อละซ้ำไหน
ห่อบักใหญ่
ซ้ำคำปัด
โอ้ย ผมร้องแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ
อืมบ่หันกินไปแล้ว
สม หมูสมงัวแล้วห่อหนึ่งนี่ข้าวเหนียว
อืม
10 บาทนี่
ยิ้มเลย
อิ่มพอดี
กินเลย
จ้ะ
ครับ
บ่แม่นมีแต่ใบตองได้เจ้านี่นี่
บ่
หมอ
ว้ายมีล้วนๆเลยเนื้อล้วนๆแดง
เนื้อล้วนๆ ครับ
แดงใจไว
ใบตอง
ไม่ต้องสองสั่น
สองสั้น
ใบตองสองชั้น
นะครับ
บ่แม่น
ห่อละ
20ชั้น
บ่
สองชั้น
จ้ะ
ขายที่ไหนครับขายที่ไหน
ห่อละ20
ห่อละ20
จ้ะ3 ห่อ50
ซื้อ 300ไม่ได้ห่อ
6ห่อค่ะ
พูนน่ะ
แถมอีก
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 โอ้เจ๊แดงใจดี6 ห่อ100แถมห่อใหญ่ซ้ำห่อซ้ำไหนก็
แล้วก็ปั่นอีกจ้ะ
คักแท้
โทรสั่งได้ตามเบอร์โทร
จ้ะ
เบอร์อย่างก้อนสีบอกเด็ก
089
089อันนี้มันบอก
945บ่เบอร์โทร
เบอร์โทรอ่ะ 089
จ้ะ จ้ะ945
945
0473จ้ะ
0473
ค่ะ
เจ๊แดง
ถ้าจำบ่ได้ก็ ถามมัน
รีบมาติต้องรีบมาต้องยอดมึงยอดมึงไหนยอดมึง
จ้ะรีเอา ย้อนเบิ่งบ่เป็น
ย้อนแบบใหม่พัชรีให้เบิ่งไง ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
พี่น้องสั่งได้เด้อนะครับสุมหมูสุมงัวรับรองว่า
จ้ะ จ้ะ
อร่อยแท้แน่นอนนะครับ ได้หลายพร้อม ห่อสำกับปั่นจังละวายลีนแหละ
อืม
นะครับผมกิน
เพราะว่า
เมื่อกี้ผมกินห่อนึงเกือบบ่เบิดเจ้าเบิดวะ
บัว
เจ้าบ่เบิด คนละห่อเลยนี่
บ่แม่นบ่แซ่บเด้เต้มันใหญ่
แซ่บ
มันห่อใหญ่
มันใหญ่
เออ
ครับ
เลยกินบ่เบิดมันหลายโพด
เอาห้าพี่น้องอยากมานั่งกินเด้
แซ่บแท้
อยู่ไสนี่
อยู่สามแยกทางผาด
สามแยกทางพาด
สามแยกทางพาด
จ้า
บ้าน
บ้านใหม่ชัยพจน์บ้านทางผาดตัวนี้
บ้านทางพาด
ทางพาด
เออ
สามแยกไปหนองสองห้อง
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
จ้า
ไปขอนแก่น
จ้า
แวะได้นะครับอยู่ตรงข้ามพอดี
จ้า ลาบก้อยซอยแซ่
ครับ ลาบก้อย
ตำบักหุ่งเจ๊กล้วยปากแดง
เจ๊แดง เจ๊กล้วยปากแดง
เออ
เจ๊กล้วยไปใส่ละ
เจ๊กล้วยก็อยู่แถวนี้ล่ะ
อยู่นี่ละเดี๋ยวสิไปถามเลขแล้วอยู่
มันแล้วก็มาถือ
บ่ทันได้บอกตีเลขอ่ะ
บอกแล้วเอาน้ำเจ้าก่อน
บ่เอาน้ำเจ๊แดงก่อน
เอา185จ้า
หือ
ตัวเดียว
ฮะ
185
185ตัวเดียวฝันได้ตั้งงวดที่แล้วงวดนั้นมันออกงวดนี้มันต้องออก
185
จ้าไปเฮ็ดลาบสุกกันจ้า
โอ้ลูกค้ามาพอดี
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยไปแล้วพี่น้องอ่ะโอเคเด้อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
เอารถ185 งวดนี้
อันนั้นเอารถเอารถ 185 ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อน เขียนเบอร์โทร เขียนเบอร์โทรแล้วก่อน
เด้อ
เขียนเบอร์โทรก่อนนะ
ลูกค้าเข้าร้านลูกค้าเข้าร้านแล้วไปเอาเนื้อไปเอาเนื้อไปเอาเนื้อ ร้านขายเนื้อนะครับอาหารตามสั่ง
เจ้าสองตัวไปรถเราจะได้ของก่อน
ฮะ โอเคครับพี่น้อง ฝากไว้เพียงสั้นๆนะครับไม่ได้มาตามเจ๊แดงนานแล้วนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาแวะ นะครับก็มากิน ร้านอาหารเจ๊แดงตามสั่งนะครับ มีลาบกล้วยตำสมบักฮุงเจ๊กล้วยปากแดงโอ้โหเจ๊กล้วยญี่ปุ่นเดี๋ยวคลิปต่อไปไปตามเจ๊กล้วยกันพิมพ์รอไว้เลยนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น